มาถึงช่วงนี้กันบ้างค่ะ ข่าวดังในอดีตค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าใกล้วันหยุดยาวแล้วค่ะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ พาครอบครัวไปทำบุญกันบ้างค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ ข่าวดังในอดีตเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูวัดที่สวยที่สุดในอดีตค่ะ จะเป็นวัดอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
วัดที่สวยที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา วิหารเทพวิทยาคม เป็นอุทยานธรรมชาติกลางบึงน้ำขนาดใหญ่ สามสิบ ไร่ งานสถาปัตยกรรมพุทธศิลปะขนาดใหญ่ เป็นมหาวิหารแห่งพระไตรปิฎกที่รวบรวมพุทธประวัติ พระวินัย และพระธรรมคำสอนไว้ทั้งหมด เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาและวัฒนธรรมแห่งแรกในประเทศไทย องค์วิหารเป็นลักษณะทรงกลม มีทั้งหมด สี่ ชั้นได้แก่ สะพานพญานาค ซุ้มประตูบารมีทั้งสี่ทิศ ซุ้มพระอินทร์ ซุ้มพระยม ซุ้มพระพิรุณ และซุ้มพระกุเวศ ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเสาที่บรรจุภพชาติที่พระพุทธเจ้าถือกำเนิดทั้ง ห้าร้อยยี่สิบสาม ชาติไว้รอบๆ ด้านผนังรอบนอกนำเสนอจิตรกรรมฝาผนัง เรื่อง ทศชาติชาดก เป็นจิตรกรรมเขียนสีแผ่นเซรามิก
ค่ะก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เรานะคะไปเที่ยวก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะไปสักการะไหว้พระก็ได้นะคะเพราะว่าใกล้วันหยุดยาวแล้วค่ะ